ดี
สวัสดี
โอซาก้า
ฝนสอน
ตอนนี้พยายามมากเนื่องจากว่าไม่มีแสง
ปึม
ขณะนี้เวลาเที่ยงคืน15 นาที
ก็อยู่ในชุดนักเรียนค่ะนักเรียนท่าข้าม
อยู่ในรถโชคอำนวย วันนี้วันที่เท่าไหร่
ค่ะ
วันนี้วันที่16แล้ว
16ใช่ อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมาก
โซนอยู่นี่ เจ๊กชื่ออิง
มาแล้วพี่ก๊อฟ
ๆใครชื่อ
ต่อไปนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการเที่ยวครั้งนี
ง่วง้มากจ้าวันนี้
เออ
จะนอนแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
ตอนนี้นะก็เที่ยงคืน15 นาที
เขาบอกไปแล้ว
ค่ะ
เราจะไปโคราชกัน เราจะไป
ค่ะ
พูดเหมือนเขาเลย
หาพี่แนทค่ะ
ค่ะ
อย่าพึ่งสิ
อ่า
อย่าบอกว่าพี่แนทรอบิวก่อนนะเดี๋ยวบิวจะไปหา
ใครคือแนท
ค่ะก้าวเป็นไงคะ
บิว คิดถึงพี่แนทมากเลยนะ
ค่ะ มาค่ะวันนี้บ้างค่ะ
สวัสดีค่ะวุ้นเส้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เอฟเฟกต์เต็มที่เลยนะคะ
แพลวค่ะ เอาก่อนเลยค่ะ
โอเค ไปไปไปคู่นี้ไปไปไป
วันนี้นะคะ วันนี้
วันนี้เราจะไปไหนคะแพรว
ไปทัศนศึกษาค่ะคุณเส้นเราจะไปโคราชกันค่ะ
เยอะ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 
เราจะไปที่สถาบันซิมโคตอนนะคะ
ว้า
ในมสุรนารีค่ะ
ว้า
หลังจากนั้นค่ะเราจะ
ค่ะ
YouTube ไม่ให้ลงแล้ว
ไปไหนต่อคะคุณเส้น
นานเกินไป
เราจะไปที่พิพิธภัณฑ์เอาไม่ใช่แล้ว
YouTube ไม่ให้ลงแล้ว
ปราสาทหินพิมายใช่ไหมคะ
พี่ไม้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะใช่
เราจะไปย้อนรำลึกถึง
อะไรอะไร
ปราสาทหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อารยธรรม เก่าๆ ไปดูปราสาทอย่างนี้นะคะ
อะไร ส่องกระจกก็เจอเก่าๆอ่ะ
พร้อมยังคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะค่ะต่อไปนะคะสองคนนี้ค่ะสุดสวย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เอา รถกันแล้วค่ะ
เพื่อนบอกว่าวันนี้เป็นทอมมาก เตรียมตัวจะไปโคราชค่ะ
ค่ะ
เขิน เตรียมตัวแต่5 ทุ่มครึ่งนะคะเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ
ไหนคะฝนน่ะ เราอยากคุยกับฝน
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ หน้าตาสองคนนี้ให้ความร่วมมือมากเลยค่ะ
แต่ลูนี่น่ะอาบน้ำตั้งแต่4 โมงเย็น
ค่ะโคราชค่ะโคราชกันเองค่ะ
นัทมนมายัง
ค่ะ
นัทมนต์สุภตา
แป้งแป้ง
นัทมนต์สุภตา
พูดอะไรหน่อย
เอาไม่บอกว่าวิดีโอวะโอ้ย
เอาสัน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 
เห็นเราไหม
เห็นเห็นเห็น
เราสวยไหม
ไม่รู้ มันมืดมากเลยตอนนี้นะ
มันมืดเหรอมืดเหรอ
มีคำตอบได้ห้องเกิดไหม
เหรอ มันมืดเหรอ
อ่ะสอนสอนสอน
สอนเธอเอาทรงอะไรมานี่
ทรงเตรียมนอนค่ะดึงปวดนอนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็รถคาร์ number 12 and tour เอาไม่มีมันสอน ตุกอังกฤษแอป
แอปจะแอป
โอ้ย พอแล้วบิวถึงไหนแล้วนี่ ตอนจบนะคะ ตอนจบตอนจบ
อยากบอกเพื่อนๆว่า เดี๋ยวไปหานะคะ บ๊ายบาย